สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคม 2564 สีมงคลนำโชคนะคะ จะมีสีเขียว สีม่วง และสีดำ เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 7 เลข 1 เลข 4 เลข 5 และเลข 9 เมื่อเรานำเลข 5 ตัวมาจัดเป็นชุดชุด 3 ตัวนะคะ ได้ทั้งหมด 10 ชุดดังนี้ 714 715 719 145 149 459 457 579 591 และ 974 เมื่อเรานำมาจัดเป็นชุดชุด 2 ตัวนะคะ ได้ 10 ชุดเช่นเดียวกันนะคะ ดังนี้ 71 74 75 79 14 15 19 45 45 45 49 และ 59 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากการไปทำบุญค่ะ เลขเซียมซีนะคะ ถ้าคุณได้เสี่ยงเซียมซีมานะคะ นอกจากนี้นะคะ คนวันอาทิตย์ลองสำรวจดูนะคะ ของใช้ใกล้ๆตัวคุณนะคะ มีอะไรแตกพังชำรุดอยู่ไหมนะคะควรที่จะถ้าเป็นอของชิ้นใหญ่ควรจะซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ถ้าเป็นของชิ้นเล็กๆนะคะ อย่าไปเสียดายนะคะ จัดการเคลียร์เถอะนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณไม่มีโชคและเกิดอันตราย เลขเด่นเสริมดวงของคนวันอาทิตย์ 51638 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานนะคะกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท นอกจากนี้ 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อนำโชคนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 14895 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านนะคะบ้านที่คุณอยู่อาศัย ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ และถ้าหากคนวันอังคารบูชาพระราหู มีเลขล็อตประจำองค์นะคะนั้นก็คือสื่อนำโชค หรือถ้าไปสักการะพระราหูเสี่ยงซิมซีมาซิมซีจากพระราหูนะคะก็เป็นสื่อนำโชคนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 91528 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้องถามเลขกับตามเลขกับคนท้องนะคะ หรือถ้าหากคนวันพุธกลางวันตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค นอกจากนี้อายุของคนที่คุณรักมากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานนะคะอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของเขานะคะ คือสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางวัน เลขเด่นเสริมดวง 62107 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถค่ะ รถที่คุณนั่งเป็นประจำรถที่คุณเป็นเจ้าของ หรือรถที่คุณนั่งวันนี้นะคะ อันนี้คือสื่อนำโชค 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ก็เป็นสื่อนำโชคนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน 17254 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจากความฝันค่ะนะตีเลขจากความฝัน ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะนอกจากนี้เลขที่บ้านบ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้ก็เป็นสื่อนำโชคนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส 8059 ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็ก ๆ นะคะ ถ้าอยู่ใกล้ถามเลขกับเขาหรือให้เขาหยิบเลขให้นะคะ นอกจากนี้วันนี้หากคนวันศุกร์ได้ไปธนาคารหรือไปโรงพยาบาลนะคะเลขที่บัตรคิวก็เป็นสื่อนำโชค เลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์19208 ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่อยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าเลขที่สำนักงานนะคะ ที่คุณทำงานหรือคุณเปิดร้านค้าขายนะคะนอกจากนี้อายุแม่ค่ะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่นะคะ หากท่านไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่านนะคะเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์วันนี้นะคะ 31746 นะคะสำหรับวันนี้แม่มดหน่องขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะกับสื่อนำโชคและเลขเด่นนะคะประจำวันเลขเด่นเสริมดวงนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ